จดไปท่องคาถาหัวใจเศรษฐีและโชคลาภ พระอาจารย์นำชินวโรแห่งสำนักเขาอ้อ สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เรื่องเงินเงินทองทองไม่ว่าใคร ก็ต้องสนใจกันทั้งนั้น ในบางครั้งคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า ทั้งๆที่คุณก็ตั้งใจทำมาหากินหารายได้เสริมเป็นอย่างดี แต่หามาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดเท่านั้น เก็บเงินไม่อยู่เหมือนกับคนอื่นเขา ซึ่งในบางครั้งคุณอาจจะต้องพึ่งพาการเสริมดวงเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ดวงชะตาด้านการเงินของคุณดีขึ้น เสริมดวงให้ตนเองนั้นมีเงินไหลมาเทมา ในบทสวดที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสั่งสอนโปรดคนนั้น เป็นมนตราศักดิ์สิทธิ์ บางคนสวดแค่เวลาสั้นๆก็เห็นผล บางคนสวดนานถึงจะเห็นผล แต่รับรองได้ผลทุกคน แต่เคล็ดลับนั้นอยู่ที่ ต้องควบคู่ไปกับการเลิกกรรมชั่วแบบทันที ต้องสร้างบุญใหม่ ปฏิบัติธรรมไปด้วยเรียกว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆไม่ใช่แค่สวดอย่างเดียวไม่ทำงานทำการอะไรเลย ที่สำคัญมากๆก็คือ ในเวลาที่สวดนั้น ห้ามเอาจิตไปคิดพะวับพะวงถึงแต่เรื่องเงิน แบบให้มาเร็วให้ถูกหวย ให้มีลาภใหญ่หรือ ความโลภอะไรก็ตาม เพราะกรรมทางใจไม่ดีเหล่านี้ จะไปหน่วงกรรมดีและสิ่งที่ควรได้ ถ้าจิตไปคิดถึงก็ขอให้พยายามดึงกลับมา ขอให้ใจเย็นๆ ถึงแม้ใจเราจะร้อนรุ่มแค่ไหน เรื่องเงินทองที่เป็นปัญหาอยู่ก็ตาม ขอเวลานี้ให้เป็นเรื่องของการสวดมนต์พระคาถาศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว หากผู้ใดก็ตามได้น้อมนำไปปฏิบัติอย่างจริงจัง เคร่งครัดเป็นประจำทุกเช้า ก่อนออกจากบ้าน จักมีความโชคดี มีเส้นทางชีวิต ดำเนินไปอย่างมีความสุข อีกทั้งบนเส้นทางชีวิตของท่าน ก็จะเต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง นับรวมไปถึงเกียรติยศชื่อเสียง ทว่าคาถาที่ว่าศักดิ์สิทธิ์นี้ แฝงในซ่อนไว้ ซึ่งเนื้อแท้แห่งความหมายที่ผู้น้อมนำนั้นต้องปฏิบัติตนให้ตรงตามนั้นด้วย ประหนึ่งว่าผู้นั้นต้องเข้าใจความหมายอันท่องแท้ในคาถาหัวใจเศรษฐีและโชคลาภนั่นเอง การสวดจึงไม่ใช่แค่การสวดเท่านั้น หรือหวังว่าจะสวดแล้วรวย หากแต่ต้องเข้าใจถึงความหมาย กระทั่งนำไปสู่การปฏิบัติตัว จึงจักสำเร็จสมดังใจปรารถนาตามบทคาถานี้ได้ คาถาหัวใจเศรษฐีและโชคลาภให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีเต สังคาลีเต นะชาลีติ ภลิราชา พระอาจารย์นำชินวโร วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุง ท่านผู้ฟังครับ พระคาถาบทนี้ ท่านว่าใช้ภาวนาทุกวันดีมากๆครับ เร่งโชคลาภ ประวัติพระอาจารย์นำชินวโร วัดดอนศาลา พระอาจารย์นำชินวโร ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์เดือนเก้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ที่บ้านดอนนูด ตำบลปันแต บ้านดอนนูดมีอาณาเขตเขาติดต่อกัน สามตำบล คือตำบลปันแต ตำบลควนขนุน ตำบลมะกอกเหนือ ท่านเป็นบุตรของนายเกลี้ยง นางเอียด แก้วจันทร์ มารดาได้เสียชีวิตตั้งแต่ท่านยังเล็กอยู่ หลังจากคลอดบุตรหญิงคนสุดท้อง บิดาเป็นอาจารย์ที่เกรงกล้าทางไสยศาสตร์ ดังนั้นพระอาจารย์นำจึงได้มีโอกาสศึกษาวิชาทางไสยศาสตร์เบื้องต้นแต่เยาว์วัย นอกจากนั้นบิดายังได้นำไปฝากให้ศึกษาวิชาเวทมนต์คาถากับพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อ ซึ่งเป็นผู้มีชื่อเสียงมากสมัยนั้น พระอาจารย์นำอุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ณ วัดดอนศาลา มีพระครูอินทรโมลี วัดปรางหมู่นอกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูดิษฐ์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ อยู่ศึกษาวิชาทางธรรมและพระคาถาอาคม ฝึกฝนวิปัสสนากับพระครูสิทธยาภิรัตน์ ในระหว่างอุปสมบทได้หกพรรษา จึงลาสิกขาแล้วได้สมรสกับนางสาวพุ่ม มีบุตรชายหญิงด้วยกันสี่คน จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก พระอาจารย์นำได้ป่วยหนัก จนแทบเอาชีวิตไม่รอด ได้มีลูกศิษย์ของท่าน ประทับทรงหลวงพ่อที่วัดเขาอ้อ บางก็ว่าท่านฝันเห็นพระอาจารย์ทองเท่า บอกว่า หากจะให้หายป่วยจะต้องบวช ซึ่งท่านอาจารย์นำก็รับว่า ถ้าหายป่วยแล้วจะบวชทันที ปรากฏว่าอาการป่วยของท่านก็หายเป็นปกติ ดังนั้น พระอาจารย์นำ จึงได้อุปสมบทอีกครั้งหนึ่งที่วัดดอนศาลาเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และได้อยู่เพศบรรพชิตตลอดมา จนถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า รวมอายุได้ แปดสิบห้า ปี ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระอาจารย์นำชินวโรวัดดอนศาลา ได้ทำคุณประโยชน์หลายอย่างที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง การช่วยเหลือราชการปราบปรามโจรผู้ร้าย ในสมัยที่อาจารย์นำวัดดอนศาลายังเป็นคฤหัสถ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ทางมณฑลนครศรีธรรมราช ได้ส่งพระยาวิชัยประชาบาล ผู้บังคับการตำรวจมณฑลนครศรีธรรมราช ไปปราบโจรผู้ร้ายในจังหวัดพัทลุง ไปตั้งกองปราบ ที่วัดสุวรรณวิชัย ปรากฏว่าพระอาจารย์นำได้เป็นกำลังสำคัญในการสืบจับโจรผู้ร้าย ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์แก่เจ้าหน้าที่ในการปราบปรามครั้งนั้นมาก จนสามารถปราบปรามโจรผู้ร้ายได้สงบราบคาบ สอง การสร้างวัตถุมงคล พระอาจารย์นำวัดดอนศาลา ได้สร้างเครื่องรางของขลังไว้มาก ทั้งที่สร้างด้วยตัวเอง และสร้างร่วมกับคณาจารย์ผู้อื่น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ร่วมมือกับพระครูสิทธิยาภิรัตน์ อาจารย์เอียด สร้างพระมหาว่านขาวดำ และพระมหายัน แจกให้ทหารที่ไปรบในสงครามอินโดจีน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้สร้างพระเนื้อผงผสมว่าน จำนวนสี่พิมพ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สร้างพระปิดตาอาจารย์นำ วัดดอนศาลา พระปิดตาเนื้อชินตะกัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันยุคน ได้สร้างเหรียญรูปเหมือนพระอาจารย์นำ และพระกิ่งทักษิณชินวโร ซึ่งเป็นวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายของท่าน อาจารย์นำวัดดอนศาลา นอกจากนี้ท่านยังได้สร้างตะกรุดและผ้ายันไว้มากมาย วัตถุมงคลเหล่านี้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชนทั่วไป ในวงการพระเครื่องแสวงหากันมาก จนปัจจุบันกลายเป็นวัตถุมงคลที่หาได้ยากยิ่งอย่างหนึ่ง สาม การสร้างอุโบสถ อาจารย์นำได้ดำริจะสร้างอุโบสถสำหรับวัดดอนศาลา โดยได้ปรึกษาหารือกับบรรดาศิษย์ และได้รวบรวมเงินจากผู้มีจิตศรัทธา จากการทอดกฐินบ้าง ทอดผ้าป่าบ้าง จึงได้เริ่มสร้างอุโบสถ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าในการดำเนินการก่อสร้างครั้งนี้ พระอุโบสถวัดดอนศาลาสำเร็จเรียบร้อยเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่ท่านถึงแก่มรณภาพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้จารึกพระปรมาภิไธยย่อ พปร ไว้ที่หน้าบัน และขอบประตูหน้าต่างอุโบสถทุกบาน ภายในพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นค่าจ้างให้ช่างเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องพุทธประวัติและทศชาติชาดก ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พระอาจารย์และชาวจังหวัดพัทลุงเป็นอย่างยิ่ง พระอาจารย์นำเป็นผู้มีจิตเมตตากรุณา มีอุเบกขา ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้ที่พบเห็น ท่านได้ช่วยเหลือเกื้อกูลต่อสังคมโดยส่วนรวมมากมาย และยังเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ ดังจะเห็นได้จากเมื่อพระอาจารย์นำยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จและทรงเยี่ยมอาการป่วยของท่าน โปรดประทับอยู่ในกุฏินานถึงสองชั่วโมง ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แก่พระอาจารย์นำเป็นอย่างยิ่ง
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไปจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายช่องครูกฎก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ